ครับคือตอนนี้สิ่งที่เกิดเหตุจากเมื่อวานนี้นั้นผมได้สั่งการให้กรมการขนส่งทางบก กำหนดมาตรการอันดับแรกนะครับ ให้กรมการขนส่งทางบกเรียกรถโดยสารสาธารณะประจำทางและไม่ประจำทางที่ใช้เชื้อเพลิง ซี เอ็น จี ทั้งหมดตอนนี้ซึ่งมีจำนวนอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบหก คัน เรียกเอามาตรวจสอบทั้งหมดภายใน หกสิบ วัน นะครับ อันดับสองจะมีการยกระดับมาตรฐานการประกอบ การขนส่งรถโดยสารไม่ประจำทาง จะมีการมาตรวจสภาพ มีการ ดูเรื่องของการ ให้บริการนะครับ อันดับสาม ให้กรมการขนส่งทางบกบูรณาการร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและสถานศึกษาทั่วประเทศ ในกรณีที่จะนำรถเช่าเหมาหรือรถโดยสารไม่ประจำทางไปใช้บริการ จะให้ประสานงานกับสำนักงานขนส่งจังหวัดเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยก่อนออกเดินทางทุกครั้ง ครับ และสี่ พนักงานขับรถและผู้ ประจำรถนะครับ จะต้องได้รับการอบรมและการทดสอบหลักสูตรการเผชิญเหตุ การช่วยเหลือผู้โดยสาร Crisis Management นะครับ พวกนี้จะต้องมีการได้รับการฝึกอบรม อันดับห้า จะมีการออกกฎหมายระเบียบเพื่อผู้ประกอบการต้องมีการแนะนำข้อมูลแนวทางเผชิญเหตุฉุกเฉินในการใช้บริการเช่นเดียวกับสายการบิน และที่สำคัญต่อไปก็คือจะมีการ ไปดูการออกแบบรถยนต์โดยสารเหล่านี้นะครับ ว่ามันมี จำนวนที่นั่งเหมาะสมอย่างไรทางออกควรจะเพิ่มเติมอย่างไร แม้กระทั่งคนขับรถเวลาไปทางไกลจะต้องมีสองคนอะไรเงี้ยนะครับ เป็นมาตรการทั้งหมดที่จะจะมาทำตรงนี้นะครับ